สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมากับเราอีกแล้วนะครับ กับกูไม่รู้
ฟันธง
วันนี้ก็ประจำวันเสาร์นะครับ สุดสัปดาห์มีเกมการแข่งขันค่อนข้างจะน้อย
อืม น้อยและก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไรเลยเพราะคู่ใหญ่ๆอยู่วันอาทิตย์หมดเลยนะ
ใช่ครับผมแต่เราก็ยังอุตส่าห์เลือกคู่ที่น่าสนใจมาได้สามคู่ด้วยกัน
เพราะกูอยากฟันอืม
นะ ก็วันนี้ไปเริ่มต้นจากบอลนอกกันดีกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นคู่ระหว่างสโต๊กซิตี้เปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม เออ
ก็หลายคนอยากจะถามกันว่า
มึงเอาคู่นี้มาทำไมอ่ะ
เออความน่าสนใจอยู่ตรงไหน ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ
ก็
ก็คือทางด้านของสโต๊กซิตี้เล่นมาสามนัดในฤดูกาลนี้
คู่จอ อืม อืม
ยังไม่แพ้และยังไม่ชนะนั่นคือเสมอสามนัดด้วย
เออ เออทำไมอย่างนั้น
ส่วนทางด้านของแมนซิตี้แมนซิตี้
ก็ยังไม่แพ
ก็ยัง้ไม่แพ้ชนะสองเสมอหนึ่ง
เสมอลิเวอร์พูลค่ะ ขอบพระคุณ
ครับผมแล้วก็ถือว่า
อืม
ก็ทั้งสองทีมไม่ยังไม่แพ้ใคร
เออสถิติก็ดีกันทั้งคู่
อ่าหลายคนมีการตั้งคำถามว่าทำไมสโต๊กถึงดีนักหนา
นะ เพราะว่า เออมันไม่มีมันไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเล่นด้วยกันมาตั้งนานแล้วรู้ใจกัน
ใช่ อ่า มาทีมีความสมดุลสูงนั่นเองเห็นความต่อเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนแมนซิตี้เหมือนกันแหละเพราะแมนซิตี้ไม่ได้ซื้อตัวอะไรเข้ามาเท่าไหร่
เออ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  อืม อ่า แต่มีตังค์เยอะไงมีตัวดีๆแล้วเยอะแยะก็ไม่ต้องซื้อมากก็ได้
นะ อ่ามีตัวดีๆอยู่แล้ว ดังนั้นเกมก็คิดว่าอย่างที่เราคาดการณ์กันผมว่าคู่นี้ยื้อกันสนุกนะบางทีทางด้านของสโต๊กเนี่ยอาจจะยื้อได้ถึงสี่สิบห้านาทีครึ่งแรก
อืม ค่ะ คือ มันอาจจะแบบว่า อัดบอลกันอยู่แดนกลางเล่นกระตึกกระตากกันไปแต่
จังหวะ
มันจะมันจะไปเสียจังหวะ
บางจังหวะ
เออสมมุติว่าถ้าแมนซิตี้บังเอิญ จึ้มขึ้นไปจึ้ม
นะจึงขึ้นไปใช่แล้วก็ได้ได้เข้าจุดโฟกัสพอดี
จึ้ม <laughs> จิ้มบึ้ม เออ ถ้าถ้าเกิดหลุดไปลูกนึงเนี่ยอาจจะมีไหล
อาจจะมีไหล
เออสกอร์อาจจะไหลแต่ก่อนอื่นคือต้องเจาะขึ้นมาให้ได้ก่อน
ใช่ครับผมเกมน่าจะยื้อกันสนุกทีเดียวอาจจะทำให้แฟนๆของแมนซิตี้อึดอัดกันนิดหน่อย
อืม อืม ใช่ไหม เออแต่เราก็ฟันธงว่า
แมนซิตี้น่าจะชนะได้นะครับสกอร์อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ส่วน
แต่ก็น่าจะอ่ะก็ฉันเพิ่งบอกว่าไหลจะไม่เยอะอะไรล่ะไหลไหลไหลค่ะไหลเออ
นะอันนี้คัดคัดต่างกันพอสมควร
เออเสียงแตกตอนนี้แหละอ่ะ
อ่ะคราวนี้มาที่บอลไทยกันบ้างบอลไทยวันนี้ไทยพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญคู่ใหญ่
อืม ค่ะ อืมใหญ่ที่สุดเท่าที่หาได้ค่ะ
เราเลือก เราเลือกคู่ บี จี เจอ B เหมือนกัน บีซี
อืม
เทโร
อืมก็จะเห็นแบบอะไรนะกระต่ายกระต่ายสาวสวยๆหูยาวๆกับ
กระแก้ อ่าอยู่ข้างสนามเต็มไปหมด
เออเธอไปดูผู้ชายเอ้ยไม่ใช่เธอไปดูผู้หญิงหรือดูฟุตบอลไม่ใช
อ่าเกมคู่นี้
่ เออ
ทางด้านของ บี จี เจ้าบ้านถือว่าได้กำลังใจพอสมควรทีเดียวหลังจากที่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปโดยการเอาชนะชลบุรีได้ในเกมโตโยต้าลีกครับ
ชลบุรี เออ เออเออ
ผมว่าตอนนี้กำลังใจเข้ามาเพียบ
เขาเขามี เขามีแรงฮึดไง
มีอะไรขึ้น
เออ
ข้อสำคัญเล่นในบ้านตัวเองด้วย
อืม
เล่นในบ้านตัวเองซึ่งสนามหญ้าเทียม
สนามหญ้าเทียมเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบกว่าเพราะความคุ้นเคยนั่นแหละ
อืม
สปีดบอล
มัน
ไม่เหมือนสนามหญ้าธรรมดา
มัน มันแตกต่างจากคนอื่นทั่วไป
อืม
ในขณะที่ฝั่งของ บี อี ซี เทโรช่วงนี้กำลังใจเพียบเหมือนกัน แล้วก็เกมดีด้วย
เพราะ
ตั้งแต่สเวนโคลาริสันมาถือว่าเจ้าบุญทุ่มสมชื่อนะจ้างแพงด้วยเข้ามาเนี่ย
อืม เนอะ
นักเตะหลายคนกำลังใจดี
เออคือตั้งสิว่า
อ่า คนนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่า
โชว์ลีลากันเต็มที่เพราะฮีอยากจะโกอินเตอร์
อ่า ก็อยากจะเล่นให้เข้าตาสเวนเผื่อสเวนเนี่ยเอาไปส่งให้กับทีมใดทีมหนึ่งอ่า
อืม เนอะ
เจ้าตัวก็ฟิตเหลือเกินยกนี้โชว์มาก
นะ คิดว่าขาหัก
อ่า เกมวันนี้คิดว่าเป็นไง
เออให้เทโด กำลังใจดีกว่า
อืม กำลังใจดีกว่า แต่ผมฟันตรงข้ามนะ
เคตันซิวาก็ก็ฮอตอยู่นะอืม
อ่า แต่ผมว่าตรงข้ามแล้วผมว่าน่าจะเป็นทางด้านของ บี จี ที่กำลังใจดีกว่าเล่นในบ้านตัวเองความได้เปรียบเยอะ น่าจะสามารถเอาชนะได้สกอร์ก็น่าจะเดือดๆคงจะไม่
ได้ เออ เราไม่คิดว่าจะเสมอเลยใช่ไหม
ไม่คิดว่าเสมอเลยคู่นี้ยังไงก็ไม่น่าเสมอ
อืม
ก็จะฟันเป็นแต่คนละข้างกัน
เออคนละอันนี้เสียงแตกกันนะคะ
อ่าอ่ะ
อ่ะคู่สุดท้ายมั่งบอลดิวิชั่นหนึ่งเอ้ยยามาฮ่า
ยามาฮ่าลีกวันแต่ไปดูกันที่คู่ท้ายๆตาราง
ลีกวันของเรา อืม
ทางด้านของราชประชาเมืองไทย เอฟ ซี
เออ
ก็
กับ
อันดับ สิบเจ็ด เจอกับทางด้านของบางกอก
เออกับบางกอกเอฟซี
เอฟ ซี อันดับ สิบห้า
อืม ใกล้ๆกันทีมรองบ๊วยกับรองรองบ๊วยบ๊วย
คือตอนนี้ทั้งสองทีมอ่ะต้องการคะแนนกันหมด จะสามแต้มจะหนึ่งแต้มก็ให้ได้มาก่อน
คืออารมณ์ประมาณว่ายิ่งหนีตกชั้นก็ไม่เชิงนะก็น่าจะตกอยู่แล้วอะ
ก็เขาบอกว่าราชประชาโอกาสตกสูงมากแต่ว่ายังไงราชประชาก็ยังมียังมีลุ้นอยู่แหละถึงแม้ว่าจะตกห้าทีมก็เถอะ
อืม อืม เออ
ก็วันนี้คิดว่าราชประชาน่าจะอาศัยแรงฮึดที่เองมีอย่างเต็มที่พยายามกดดันทางด้านของบางกอก
เออ ก็พยายามอารมณ์ประมาณหลังชนฝาแล้วไม่สู้ก็ไม่ได้อะนะคะก็คงต้องต้องเต็มที่ส่วนของบางกอกนี่ดูจริงๆแล้วแล้วดูท่าทางก็คือเหมือนจะดีเหมือนจะดี
อืม ก็ตั้งแต่ได้ซิโก้เข้าไปเหมือนจะดี แต่ว่าสุดท้ายบารมีซิโก้ก็เข็นไม่ไหวเนี่ย
เออ นะ เออเสียดายจานองสุปะ
ก็ ก็เสียดายเสียดาย
อืม
เป็นทีมที่น่าเสียดายทีมนึง แต่ว่าดูแล้วเกมวันนี้คงจะไล่กันสนุกแหละ
เออ
กัดกันมันกันทั้งสนาม
ใช่ไหม
นะ ก็ไล่ ก็ไล่ น่าจะไล่กันสนุกทั้งสนาม
นะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าทางด้านของราชประชาสิ่งแวดล้อมกดดันมากกว่า น่าชนะได้
ไม่ให้เสมอเลยเหรอ
ไม่ ไม่น่าเสมอเหมือนกัน
เออไม่คิดเหมือนกันว่าคงจะไม่เสมอเพราะคงจะแลกกันเต็มที่แต่ว่าดิฉันให้บางกอก
นะ เรา
เพราะอย่างน้อยมันก็มีรีทักวืด
อืม นะ เราก็รู้สึกวันนี้ฟันต่างกันเสียงแตกกันพอสมควร
เสียงแตกนะเออ
แต่ว่าดูกันในเกมแล้วกัน วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นในสนาม
เออ แต่ฟันมากี่ทีก็ไม่ค่อยเข้าเป้านะ
อ่า แต่ว่าสุดท้ายย้ำกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฟุตบอลเนี่ยเล่นง่ายแต่ชนะยาก ทำอะไรก็อย่าให้เกินตัว เดี๋ยวเดือดร้อนภายหลังลำบาก
นะคะ นะเราไม่สนับสนุนการพนันนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากวันนี้ลาไปก่อน
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ